Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
คุณไดมอนด์แฮนนะออกมาโพสต์นะเหลือเวลาอีก2วันนะครับ เหลือเวลาอีก2วันที่กระเป๋าของ Saturn Bit จะถูกปิดตัวลงและมีการเผาเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ของ TFL ด้วยนะที่จะมีการเผานะ กับอีกท่านหนึ่งได้ออกมาอัปเดตนะเขาประเมินแล้วว่าการเผาครั้งนี้ อาจจะไม่เยอะอย่างที่ทุกคนวาดฝันไว้ก็ได้ คิดง่ายๆก็คืออารมณ์เหมือนให้เพื่อนๆทำใจไว้สักนิดหนึ่งนะ ใจร่มๆไว้นะ <laughs> LUNC นะครับมีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านล้านเหรียญ LUNC เนาะการเผาในวันที่ 31 เนี่ยที่จะเกิดขึ้นแน่ๆใน Saturn Bit เนี่ยก็คือ 250,000 ล้าน LUNC เอง นั่นไม่ใช่เงินสักแดงเดียวนะอาจจะมีการเผาเงินไป 3-4% ซึ่งในความเห็นของฉันแล้วยังไม่มากพอที่จะพุ่งสูง สักเท่าไหร่นะครับ ความในมุมมองของผมเองเนี่ยก็คิดไม่ต่างจากเขาเลยว่าการเผาครั้งนี้ราคาอาจจะไม่ได้พุ่งรุนแรงมากสำหรับ LUNC นะแต่ส่วน USDC ไม่แน่ครับ USDC เนี่ย มันปริมาณที่ค่อนข้างเยอะอยู่ในส่วนที่ TFL เขาถือครองอยู่นะ แล้วก็ส่วน LUNC เองนี้อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ ตามที่เราคาดการณ์เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 2,228 ล้าน LUNC มันไม่ถึงขั้นกับหลักล้านล้านอ่ะมันไม่ได้เยอะอ่ะที่เราคำนวณกันมันก็จึงเดียวอ่ะมันแค่นี้เองนะครับมันหลักแค่นี้เองที่เผานะสำหรับ LUNC นะ เพื่อนๆไม่เห็นภาพนะกลัวไม่ชัดนะครับเนี่ยมันเผาหลักแค่นี้เองนะที่ผมคลุมดำไว้เนี่ยที่ผมคลุมไว้เนี่ย มันเผาแค่นี้เองมันไม่ได้เผาถึงขั้นกับเท่านี้นะครับตัวเลขมันไม่ได้อยู่แถวโซนนี้นะที่ TFL เขาแจ้งในรายงานนะครับมันมีอยู่หลักแค่นี้เอง ซึ่งมันยังน้อยอยู่นะครับ ส่วน USDC อ่ะโอเคคำนวณแล้วอยู่ในโซนนี้เหมือนกันก็ถือว่าโอเคใช้ได้ USDC อ่ะน่าจะเยอะอยู่ในการเผานะ แต่ LUNC อ่ะอาจจะยังไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ ตั้งความหวังไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกันอย่าถาโถมไปมาก สักเท่าไหร่นะสำหรับการเผา LUNC ในครั้งนี้ นะครับก็ ผมก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจำนวนเหรียญทั้งหมดที่ TFL ถือครองอยู่เนี่ย และรวมถึงของทางด้าน LFG เอง Luna Foundation Guard เองนะครับ ก็น่าจะ ไม่เยอะสักเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะกักเอกสารของตัวเองไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดการเผาจริงๆนะครับ เชื่อเลยนะ ตัวผมเชื่อเลยว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ ทางด้านของ ชุมชนจะต้องตั้งคำถามกับทีม TFL แน่ๆว่าคุณช่วยแจกแจงส่วน เหรียญ ที่ถือครองให้ดูหน่อยว่ามันมีอยู่ในส่วนไหนเท่าไหร่ เผาทำไมเผาแค่นี้ ที่เหลือไปไหน อันเนี้ยมันต้องมีคนตั้งคำถามแน่ๆนะครับว่าเฮ้ยคุณมีอยู่แค่นี้จริงๆเหรอมันไม่น่าจะใช่เท่านี้นะ มันต้องมีการตั้งคำถามในส่วนนี้เกิดขึ้นแน่ๆนะครับก็ รอดูนะครับสถานการณ์ LUNC นะครับผมเชื่อว่า LUNC จะขึ้นแบบรุนแรงจริงๆก็น่าจะหลัง repeg นู่นนะครับเหมือนความคิดเห็นของเพื่อนๆหลายๆคนที่บอกว่าหลังจากเหตุการณ์ repeg นู่นแหละนะครับ LUNC น่าจะไปแบบรุนแรงมากๆนะครับเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเรื่องระบบการเผาเนี่ยน่าจะเป็นระบบแบบเผาแบบทวีคูณและต่อเนื่องมากๆนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ว่ามาตัดพ้อเพื่อนๆสำหรับ LUNC นะ ในอีกกรณีหนึ่งคือ <coughs> การเผาครั้งนี้นะครับมันเกิดขึ้นแล้ว Bitcoin ลากเหรียญ Altcoin ต่างๆรวมถึง LUNC และ USDC ดีดขึ้นไปตาม อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับที่มันจะสามารถพุ่งทะยานไปได้เพราะว่าพักหลังๆที่ผมสังเกตราคา LUNC และ USDC เนี่ย มันวิ่งไปพร้อมๆกันกับ Bitcoin ถ้า Bitcoin ย่อพี่แกก็ย่อถ้า Bitcoin ขึ้นพี่แกก็ขึ้น สิ่งนี้นะ LUNC มันไปในลักษณะ curve แบบนี้ด้วยนะครับถ้า Bitcoin พุ่งทะยานไปแตะ 100,000 ดอลลาร์ <coughs> อย่างน้อย LUNC มันต้องดีดขึ้นไปบ้างแหละ USDC มันก็น่าจะไปบ้างแหละ นะ อันนี้แหละส่วนหนึ่งนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือการบ้านก้อนใหญ่ๆสำหรับ ทีมของ Leonardo และรวมถึง Orbit Lab นะครับที่จะต้องทำคือต้องรีบแก้ไข Core Chain ให้เรียบร้อยแล้วต้องรีบทำแผน Repeg ที่เป็นรูปธรรม ทำได้จริงๆเกิดขึ้นมาให้อย่างรวดเร็วและอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องเป็นตัวผลักดันในการใช้งานเชน LUNC และดึงดูดนักลงทุนเข้ามา เข้ามาลงทุนกับ LUNC คือ 1 คุณต้องรีบตั้งองค์กรของคุณขึ้นมาได้แล้ว ก็คือหน้าตาบริษัทการทำงาน ในรูปแบบของนักพัฒนาที่ชัดเจน และ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องดึงดูด Dev ต่างๆ DApp ต่างๆ เข้ามาจอยกับทางด้าน chain LUNC ให้เยอะที่สุดละนะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ผมก็ได้อัปเดตในส่วนของSelenium เนาะ Selenium Protocol อันนี้ก็จะมาช่วยดึงดูด ให้นักลงทุนเริ่มเข้ามาใช้งาน chain LUNC อยู่นะครับ แต่ว่า ศักยภาพไม่รู้จะ 100% ขนาดไหนนะ ถ้ามัน 100% มันก็ต้องอยู่บนพื้นฐาน chain ที่พร้อมแบบ 100% นั่นเองมันถึงจะไปต่อได้นะครับ <coughs> นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องไปนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู government กันนิดหนึ่งนะครับ government แน่นอนครับ government เกี่ยวกับการพัฒนา chain เนี่ย ยังไงก็ไปต่อได้อยู่แล้วนะ ไม่น่ามีใครคัดค้านนะ ก็ดูจาก power vote ดิ 100% อ่ะ <laughs> เนี่ย Validator เห็นด้วยนะครับ การแก้ไขหรือพัฒนาตอนนี้มันต้องเตรียมพร้อม เตรียมบ้านให้พร้อมนะ ที่จะรองรับประชากรประชาคน ให้เข้ามาสู่ บ้านหลังใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Terra Classic เนี่ยให้พร้อมนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาอัปเดตราคาก็ไม่ใช่ราคาจำนวนเหรียญที่ตกค้างอยู่ใน Saturn Bridge กันนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ เหลือระยะเวลาอีก 2 วันนะ ในการที่จะเปิดให้ใช้งานบน Saturn Bridge นะครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> เหลืออยู่ที่ 252,800 กว่าล้าน 800 กว่าล้าน LUNC นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังมีคนถอนอย่างต่อเนื่องนะ ก็ยังถอนอยู่นะครับ 2 นาทีที่แล้วก็ถอนนะครับ ถอนไปนะ มีการโยกไปเผาด้วยเว้ยเฮ้ย ใช่เหรอ 10 ล้านเนี่ยนะ มี transaction ไปสู่กระเป๋าที่ burn ด้วยนะ เนี่ยครับ burn นะครับ กระเป๋านี้นะ ส่งไป burn นะครับ 10 ล้าน LUNC เกิดขึ้นนะครับ เมื่อกี้เลย 25 นาที ดูดิ มันจะโชว์ในนี้หรือเปล่า ยังครับ ยังไม่มา <laughs> ถ้าอย่างนั้นมันต้องเห็นแล้วดิ เนี่ยเพิ่ง burn ไปเลยเนี่ย เมื่อกี้เลยนะครับ เพิ่งส่งไป burn นะ เนี่ย เมื่อ 25 นาทีที่ผ่านมานะ นะครับส่งไป burn 1กระเป๋านะ ชิ่ง burn เองก่อนหรือเปล่า นะครับอยู่ดีมีการส่งไปเผานะครับ10ล้านนะ10ล้าน LUNC นะก็ถือว่าเราดูแล้วกันว่าตอนนี้ จะไปยังไงต่อนะครับใน ยอดนี้นะครับส่วน holder ที่เหลือเนี่ยยอดก้อนพวกนี้ ถูกเผาหมดเลยแน่ๆนะครับ ดูเหมือนจะเยอะนะครับในนี้ LUNC เนี่ย แต่พอคำนวณออกมาแล้วไม่เยอะสักเท่าไหร่ ประเด็นในการเผาในรอบนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันว่า เผาในครั้งนี้จะทำให้ราคาไปถึง1สตางค์ได้หรือเปล่า2สตางค์ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ลุ้นกันต่อไปถ้ามันไปถึงได้ก็ถือว่า ดีครับอย่างน้อยก็ยังขยับกระเตื้องกันสักหน่อยนะ อย่างน้อยก็สูงกว่าไฮเดิมได้ก็ยังดีนะครับสำหรับ LUNC นะครับแต่ถ้ามันมีลูกฟุกดีดขึ้นมาถึง1บาทหรือ50สตางค์ได้เนี่ยก็เทลั่นกันทั้งซอยนะครับ